มาหาเห็นอย่างนะครับ
ป้าจำลองมาแล้ว
โอเคนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คน
ครับ
ใครอะไรก็ขอให้ร่ำรวย
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุขภาพแข็งแรง
ครับ ครับ นี่มาแล้วผมว่าหายไปไหนอยู่นี่เองนี่ยายรอง
เอาไปหาของขวัญดู
เอาขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกออด้วยนะครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
นะคะ
ได้เดี๋ยวเราทานข้าวกันเนาะ
โอเค
นี่ครับบุฟเฟ่ต์ครับบุฟเฟ่ต์เลยนะครับโอเคเจ๊กินข้าวยัง นู่น
ไม่ค่อยอยากกินหรอกก็ได้เท่าไหร่ข้าวอ่ะ
โดนยอดข้าวอยู่หลังรถ ยอดข้าวอยู่หลังรถ น้ำชาอยู่นู่น
แสดงว่ารู้ใจกันจริง
ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับทำให้เราได้รู้ว่ายูทูบเบอร์ทุกคนรักกันนะครับขอบคุณมากครับถ้ามีสิ่งอื่นสิ่งใดตกบกพร่องต้องขออภัยนะครับทุกท่านนะครับไปทานอาหารกันนะครับ
ขอให้พี่นาทีสู้ๆไปกับลุงป้านะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผม
วันนี้ผมได้ข่าวดีนะ รางวัลชิ้นใหญ่ ได้ป่ะ ได้ยินบอก
เอา ไปกินข้าว
ไปกินข้าว ครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศการวันเกิดครับทุกคนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยว ฝากช่องค่อยบอกเจ้าแล้วด้วยนะครับผม
นี่ก็เป็นวันเกิดนะครับของพี่นาทีนะครับทุกคน
เอาไม้ไหมครับ
เอาไม้ลุงหน่อยไม้ลุงหน่อย
เอาไม้ให้ลุงเลย
เอาไม้ลุงเพลงหน่อย
ถ้าลุงจับไม้นะครับพี่น้องนะครับ
ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ
จริงดี
ขาดลำโพง
จับไม้จับไม้อ่ะ
โอ้ยลุงไม่ยอมวางไม้
เออ
จนงานเลิกเลย
ขอลำโพงหน่อย
เราขยายออกมานิดได้ไหมคะ เบื้องหน้าในเด้อคันจำไม้นะ
จับไม้บ่ได้ครับ จับไม้เราอยากลองเพลงเลย
จับไม้ระเบิงหน้ายายในเด้อ
ดีจ้าวาสนา Happy Birthday
อ่ะ บ่พากันกินเข่าวแล้วบัดนี้จออยู่บัดนี้ โอ้ย บ่ท่านเบื่อป่ะครับ
อวยพรให้พี่นาทีนะครับผม
อ๋อ อวยพรไปแล้วตอนตักกับข้าว
โอ้
ขอให้พี่นาที กับจียู รวยร้อยล้านพันล้านเร็วๆ สำคัญที่สุดคือเรื่องสุขภาพ ลดได้ให้ลดเด้อ นะลดได้ให้ลดลดพุง ลดพุง
โอ้ยพุงใหญ่สกัดเลย พุงแอดประดาก็
กระทบหมดครับถ้าเราลดพุงเนี่ย
พุงเยอะมาก
ต่อก็โดนมานาก็โดน ตูมตามก็โดน มาสิว่า ชิดกระโดนครับลดพุงครับ สั่งพุงกระโดนครับ พุงทั้งเบิด บ่มีผู้ใดบ่พุงลง
เสียดายเอาไม้พุ่งอ่ะ
นี่เลยล่ะ
ตั้งต่ำกับมีพุ่งหมดนะ
มีหลังรถมี รถไปหลังรถเลยเรา
โอ้ มือไปเห็นยังไทยบ้านนอกกันยังมีพุ่งนะครับผม โอ้ ขนาดเหตุงานเบิ่งเบิ่งเว้นเลยนี่ ผู้ใดบ่มีพุ่งนี่บัดนี้
เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่า
เกือบหมดทุกคน
YouTube สายลุงมีทุกคนเลยครับ
โจกับพุ่งโยก็ได้โจอะไร มีแต่พญายซ่านเด้อบ่ทันมีพุ่ง ไปใส่ละพญายซ่าน มันเป็นเมื่อเราเล่นเมื่อเล่นน้ำลานแล้วบ่ YouTube บ้านลุงมีรายได้ทุกคนแม่นครับ แต่ได้ไม่เท่ากันนะครับ คุณกนกวันศรีศรัทธาเอาไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์เนี่ย อะ เอาไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์เนี่ยบ่
บอครับ
อ่านคอมเมนต์ออกลำโพงดิบ่
อ่านก็ดีครับ
เออปิดรถครับว่า
อาจารย์
ปิดรถไทยบ้านนอก
อาจารย์อยู่ไหน
ปิดรถปิดเลย
เอา
ไปไหนแล้ว
อารมณ์ครับเค้ก
ตาน่าจะไปหาหลานแล้วมั้ง
นี่ก็เป็นบรรยากาศงานวันเกิดวันนี้ครับทุกคน งานวันเกิดพี่นาทีครับทุกคน เราทุกคนก็มาร่วมอวยพรให้กับพี่นาทีเรามาร่วมงานวันเกิดกับพี่นาทีนะครับทุกคน นะฮะวันนี้ลุงพลก็มาร่วมทุกคนมาร่วมเรายูทูบเบอร์ทั้งหมดมาร่วมงานวันเกิดนะให้กับพี่นาทีนะฮะ
ให้เด้อแม่ สวัสดีค่ะนะคะคุณ 99นะคะ คุณเพียรสวัสดีค่ะ